ร้านทองหล่อโมดิฟายครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวครับผมการซ่อม power คลาส D คลาส D ยี่ห้อ AC ครับผมตัวนี้ บอกว่าไฟเข้าครับผม ไฟเข้าแต่เสียงไม่ออก ไฟขึ้นสีฟ้าปกติครับผมแต่เสียงไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สาเหตุเบื้องต้นเกิดจากอะไรครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไฟเข้าก่อนครับผม ไฟขึ้นเขียวแล้วขณะถ่ายซูมไหม ขึ้นเขียวแล้วผมอันนี้ก็ต่อสัญญาณเข้าปกติครับผม ต่อสัญญาณเข้า เสียงไม่ออกครับผม นี่ก็ต่อลำโพงครับผมบวกลบ อาการนี้ เกิดจากสาเหตุอะไร วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอก วิธีลัดครับผม ว่าส่วนใหญ่แอมทั่วไปรุ่นแบบนี้ไส้แบบนี้ มันอะไรชอบเสียเวลา เรามองด้วยสายตาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรไหม้ครับผมคือไฟมันขึ้นปกติถ้าไฟขึ้นปกติสีเขียวเนี่ยคือว่าพวกมันฟงมัดเฟส พวก สามขาพวก IC อะไรพวกนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา วงจร switching ตัวนี้ก็วงจร จะขึ้น protect ครับผมถ้ามีปัญหามีช็อตเกิดขึ้น วงจรตัวนี้ก็จะขึ้น protect วงจรพัน แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นแดงครับผมขึ้นเขียว ไฟแดงก็คือไปอ่ะ แต่ว่า เสียง มันไปไม่ได้เสียงไม่ออกเกิดจากสาเหตุอะไรครับผม อันนี้ก็จะมาบอกแบบง่ายๆแบบบ้านๆเราเนี่ย เหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถามว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะเราไม่ต้องไปถามว่าเขาใส่อะไรไปมั่งเขาไปเอาอะไรมาจากไหนซื้อจากตรงไหนอ่ะไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับผมไม่ต้องไปลึก รู้แต่ว่าร้านนี้อร่อยอ่ะเขาใส่อะไรเราปรุงยังไงอ่ะก็พอละ ทีนี้ผมจะมาบอกเลยว่าตัวไหนเสียครับผม ไม่ต้องวัดเพราะว่าไม่มี มันขึ้นเขียวอยู่แล้ว ตัวนี้คืออาการอย่างนี้ power แบบนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วครับผมR เสียตัวนี้เป็นของอะไรเอ่ยตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วผม ของอะไรไม่รู้ครับผมเป็นไอ้โนโลโก้1,800 บาทแต่ผมซ่อมเสร็จแล้วน่าสู้ไหมตัวนี้คือ R เสียเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็น R เสียครับผม ไฟเข้าแต่เสียงไม่ออก R เสีย ถามว่า R คืออะไร R เป็นน้องของพ่อเอ้ยไม่ใช่ครับผมมันเป็น R คือตัวต้านทาน ตัวต้านทานคือ ตัวหนอนบอกตัวหนอนก็คือตัวต้านทานแหละ เขาเรียกตัวหนอนตัวหนอนมันน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งเสีย เดี๋ยวผมเอาไฟออกแล้วผมจะวัดให้ดูว่า มันเสียจริงไหมมีตัวไหนมี R มันอยู่จุดตรงไหนบ้างเดี๋ยว ถ้าเป็นแอมแบบนี้หรือแอมไส้อย่างนี้ครับผมจะเป็นไส้ใหญ่กว่านี้ให้สังเกตบอร์ดชิป ถ้าอาการอย่างนี้ไฟเข้าขึ้นเขียวขึ้นฟ้าปกติแต่เสียงไม่มีเนี่ย ถ้าไม่รีเลย์เสียก็ ในอีกกรณีหนึ่งคือรีเลย์อาจจะเสีย คือ รีเลย์ไม่ทำงานไม่ดังแต๊ก แต่มันปกติอยู่วงจรไม่มีอะไรช็อต ครับผมก็ นี้เราจะ ผมจะมาว่า เช็คอาการแรกน่าจะเป็นกับ R ก่อนคือ R ที่จ่ายไฟเข้ากับบอร์ดตัวเนี้ย กับโมดูลตัวเนี้ย น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่ง ขาดครับผมเดี๋ยวมาวัดกันดีกว่า ไม่ต้องยุ่งยากช่างบ้านๆรู้แต่ว่าตัวไหนเสียก็เปลี่ยนไม่ต้องไปรู้ว่าการทำงานมันยังไงงั้นไม่ต้องไปสนใจ <laughs> ตามยุคตามสมัยครับผม คือ R น่าจะเป็น R 47 โอห์มบอกค่าด้วย 47 โอห์มครับผมตัวนี้ มันจะมีตัวสีฟ้าเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมีตัวสีฟ้าเนี่ย วัดเลย เพื่อนๆ ตัวนี้ขึ้นอยู่ครับผมมาหน้ามิเตอร์ ซูมมาใกล้ๆ ครับผมขึ้นแล้ว ตัวที่สองขึ้น หน้าซูมชัดเจนไหมเนี่ย ตัวที่สาม47 โอห์มขึ้นครับผม แล้วตัวที่สี่47 โอห์มขึ้นครับผม แล้วตัวที่ห้า อ้าวตัวที่ห้าไม่ขึ้นครับผมเนี่ยมัน ตัวที่ห้า R 47 โอห์ม ผมก็ไม่ค่อยเก่งแต่ผมก็พอจะซ่อมได้ครับผมก็พอจะแนะนำได้ครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับผม ครับผม แสดงว่าเป็น R ตัวนี้เสียผมมันเสียจริงไหมอันนี้เราจะไม่ถอดครับผมเราจะไม่มีการถอดเราจะซ่อมบนชิปไปเลย ซ่อมบน เมนบอร์ดไปเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอา R มาเชื่อมดูเอามาใส่ดู R 47 โอห์มเดี๋ยวเราเอาไฟเข้าเลยดีกว่า เดี๋ยวเรา เปิดเพลงไว้ เดี๋ยวว่าเชื่อมแล้วมันจะมาไหม ไฟขึ้นสีอะไรสีเขียวเขียวคือไป คือไป R 47 โอห์ม47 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 โอห์มไปไหนอ่ะ เดี๋ยวจะเป็น R 47 โอห์มครับผมตัวนี้ที่มันไม่ขึ้นนะครับมันขาด มันขาดครับผมตัวนี้ ถ้าเปลี่ยน R แล้วไม่ดังก็ลองมาดูรีเลย์ครับผมมาดูรีเลย์ ลองซ่อมเองดูก่อนก็ได้ครับผมไม่เสียหายอะไร อะไรก็ ไม่กี่บาทครับผม47 โอห์มตัวนี้ 47 โอห์มก็ผมเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูคร่าวๆครับ ว่ามันจะดังไหม เอา 47 โอห์ม เปิดเพลง ดังแล้วครับผมเสียงมาแล้ว ครับผมดังแล้วครับผมเป็นอันว่า R ครับผม R ที่จ่ายไฟเข้าโมดูลครับผมตัวนี้ 47 โอห์มครับผมตัวนี้หัวหน้าซูมเลย47 โอห์มครับผมเสียถ้าอาการนี้ครับผมเพื่อนๆจำไว้ อาการไฟเข้าเสียงไม่ออกเลยให้ดูเลยมันจะมี R พวกนี้ลองวัดดูเหมือนที่ผมบอกครับไปที่คูณ1แล้วก็ลองวัดดูพวก R 47 โอห์มมันจะเป็น R 1% ครับผม R ตัวนี้เหมือนกันครับผมเห็นไหมตัวนี้ก็เสียเหมือนกันครับผมเปลี่ยนไปแล้วครับผมเนี่ย เขาว่าเสียงมันไม่ออกเขาไปซ่อมมาก็บอกไม่มีหาสาเหตุไม่เจอ ผมเปลี่ยน R ใช้ได้ครับผมตัวนี้ ลองทำตามผมดูแล้วกันครับผมมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์เพิ่มเติมสอบถามได้ครับผมอาการยังไงยังไง ก็ถ้าผมแนะนำได้ผมก็ จะแนะนำผมถ้าไม่รู้ผมก็จะบอกว่าไม่รู้ ยังไม่เข้าขั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผมคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ